เนี่ยผลที่ได้รับก็คือผมใช้ AFORCH บวกกับแกมมาทูฉีดพ่นทุก 15 วัน
เดี๋ยวนะคือต้นแค่นี้ก็ฉีดได้แล้ว
ต้น 70 บาทนะแค่นี้เองพอมาใช้ AFORCH แล้วก็เนี่ยมันก็อัพตัวเองขึ้นมาเหมือนมันได้ธาตุสารอาหารครบด้วย
โอ้โหได้ขนาดนี้เหรอพี่จากกี่เดือนเนี่ยกี่เดือน
4 เดือนครับ
4 เดือนเองเนี่ยนะ
4 เดือน
แล้วพี่ต้นรู้สึกพอใจไหมกับการที่แบบต้นทุเรียนเล็กที่เราปลูกแล้วมันโตเร็วขนาดนี้
ก็ไม่รู้นะแต่ตัวของผมเองผมว่าโอเคนะประสิทธิภาพที่เราได้รับนี่ก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับต้นยางล้มก็เลยคุยกับแม่นะเอาไงดีอะเราอยู่ระยองอะปลูกทุเรียนบ้างดีกว่าไหมเอาดิว่า
พี่ไม่เคยมีความรู้เรื่องทุเรียนมาก่อน
ไม่รู้เลย
ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวทุเรียนก็คืออันเนี้ยจากพี่นะไม่เคยปลูกเลยนะ
ไม่รู้ ใช่
จนตอนเนี้ยกำลังจะเก็บได้ขนาดนี้เลยแล้วพี่ดูแลยังไงอะ
ใช่ ผมเข้าใจแล้วเมื่อก่อนไม่เข้าใจว่าทำไมทุเรียนราคาแพงพอได้มาทำเองแล้วอ่ะโอ้โหขั้นตอนเยอะมากกว่าจะได้ขึ้นเป็นลูกก่อนที่จะตัดขายต้องรอลุ้นว่ามันจะร่วงไหมไม่ร่วงเงี้ย ยากจริงๆ
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่สวนทุเรียนตำบลกระแสบนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับเราจะพาไปดูนะครับเจ้าของสวนนี้นะครับไม่เคยปลูกต้นทุเรียนมาก่อนนะครับเขามีวิธีการดูแลต้นทุเรียนยังไงให้รอดและเขาใช้อะไรบ้างในการดูแลต้นทุเรียนตามผมไปดูได้เลยครับ ผมอยากให้พี่ต้นเนี่ยช่วยแนะนำหน่อยวิธีการดูแลต้นทุเรียนเล็กครับพี่ต้นมีวิธีการดูแลต้นทุเรียนยังไงครับ
ตรงนี้นะครับก็เป็นทุเรียนที่เพิ่งปลูกนะครับอันนี้ได้ประมาณสัก4 เดือน
อ๋อ
นะครับทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด210 ต้นถ้านับเป็นโคกก็105
โห
โคกเพราะว่าผมปลูกคู่เนี่ยต้นกล้าเนี่ยซื้อมา ปลูกได้ประมาณสัก4 เดือนนะครับซื้อมาได้ประมาณสักศอกเองมั้งเนี่ยผลที่ได้รับก็คือผมใช้ AFORCH บวกกับแกมมาทูฉีดพ่นทุก 15 วัน
เดี๋ยวนะคือต้นแค่นี้ก็ฉีดได้แล้ว
ได้ครับ ก็ซื้อมาก็ฉีดตั้งแต่เล็กๆเลยทีแรกซื้อมาประมาณแค่นี้ขนาดนี้เองมั้งศอกหน่อยๆขนาดนี้
แค่นี้นะ
ครับอันนี้ที่มัดเพราะว่าลมมันพัดช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาลมมันแรงจัด
อย่างนี้ก็แสดงว่าต้นเล็กก็ฉีดได้เลย
ใช่ต้นเล็กก็ฉีดได้เลยเพราะว่าผมใช้ AFORCH อ่ะมันเขาเรียกว่าไงอ่ะมันซึมลงใบมันได้อาหารได้ดีอ่ะมันกินได้เลย อันเนี้ยปกตินะต้นที่ซื้อมาผมตั้งใจซื้อต้นเล็กเพราะว่าต้นเล็กกับ80 บาทมันจะได้อย่างรากได้ลึก
ผมถามหน่อยพี่ต้น ตอนที่ลงดินอ่ะ ขุดหลุมอ่ะแล้วเราต้องทำยังไงก่อนมาก่อนจะเอาทุเรียนลงดินเนี่ย
อ๋อวิธีการเตรียมนะครับวิธีการเตรียมทุเรียนส่วนนี้มันจะยกเป็นแบบร่องมันเทศยาวผมไม่ได้ทำเป็นกองเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เวลาเตรียมดินนะครับก็ขุดดินขึ้นมาก่อนแล้วก็จะมีปุ๋ยรองก้นหลุมพอเสร็จแล้วก็ เตรียมก้าก็คือเตรียมต้นทุเรียนพอเสร็จแล้วก็เอาลงดินอันเนี้ยผมเพิ่งทำเมื่อ4 เดือนประมาณต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมเอาดินลูกรังโรยรอบวนเพื่อล่อไอ้พวกรากฝอยเนี่ยขึ้นมาอีกพอเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นแล้วก็พอดีน้าเขาตัดหญ้าสวนยางก็เลยเอาเนี่ยแหละประหยัดสุด
อ๋อ ครับ
แล้วก็
อ๋อก็คือเอาหญ้าเนี่ยนะมาโปะโปะอย่างเงี้ย
ใช่เพราะรักษาความชุ่มชื้นของดินไว้เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าแล้งได้ที่มัดนี่ก็ลมช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเขตระยองจันทร์ตาดเนี่ยลมเยอะ
อืมครับ
ก็เลย มัดหน่อยนึงเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันโยกต้นเดี๋ยวทำให้ต้นเสียหาย
อ๋อเดี๋ยวมันอันนั้นนะเดี๋ยวรากมันไม่ดี
ใช่ ผมยังแปลกใจว่าต้น70 บาทนะแค่นี้เองพอมาใช้ AFORCH แล้วก็เนี่ยมันก็อัพตัวเองขึ้นมาเหมือนมันได้ธาตุสารอาหารครบด้วย
โอ้โหได้ขนาดนี้เหรอพี่จาก
<laughs>
กี่เดือนเนี่ยกี่เดือน
4 เดือนครับ
4 เดือนเองเนี่ยนะ
4 เดือน
จากต้นแค่ประมาณนี้เนี่ยนะ
ใช่ใช่
โตขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วมันก็แตกยอดอ่อนเรื่อยๆด้วยเพราะว่า ใช้แกมมาทูกับเอฟอร์
อ๋อครับพี่ครับแล้ววิธีการให้น้ำให้ยังไงสำหรับทุเรียนต้นเล็กอย่างเงี้ย
ทุเรียนเล็กนี่ช่วงแรกๆที่ผมให้ก็คือวันเว้นวันวันละ15 นาที
อืมครับ
15 นาทีเพราะว่าช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้ลดเพราะว่าฝนมันตกเกือบทุกวัน
เอาแล้วอย่างนี้ฝนตกฉีดได้ไหมพี่เอฟอร์
ฝนตก
มีผลอะไรไหม
ปกติที่ผมฉีดนะฉีดถ้าฉีดก่อนฝนตก มันจะเคลือบใบ พืชก็ได้รับทานอาหารตรงนี้ไปได้เลยผมใช้เนี่ยชุดสวนเนี้ยนะครับ4
อืม
เดือน ผมใช้แกมมาทูแล้วก็เอฟอร์สเป็นสารนำพาของเอฟอร์สเนี่ยนะครับพอฉีดแล้วเนี่ยพอถึงเวลาแล้วเนี่ยพืชเขาได้กินเลย5 นาทีเต็มที่เลยนะครับใบแห้งก็ได้แล้วเขาก็ได้ทานสารอาหาร
อืม แสดงว่า ดูดซึมเร็ว
ดูซึมเร็วครับเนี่ย4 เดือนเอามาต้นประมาณนี้เอง
เหรอโอ้โห
ไม่ถึงศอกมันก็ต่อยอดขึ้นเรื่อยๆ
เกือบสูงเกือบเท่าหนึ่งของต้นที่เอามาเลยเนาะ
ใช่เนี่ย ก็เนี่ยดูเวลาต่อยอดมันขึ้นทิ้งขนาดนี้เลยเนี่ยมีรอยเก่าเลย
อ๋ออันนี้คือรอยเก่าเขาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เนี่ย ก็ทีละเดือนทีละเดือนมันก็พุ่งพุ่งพุ่งเนี่ย
อ๋อพุ่งขึ้นอย่างนี้นะ
ใช่
แล้วพี่ปลูกต้นทุเรียนเล็กอย่างนี้ครับพี่เจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ก็ปัญหาที่เจอก็พวกแมลงอะครับผมเองอะใช้ เอฟอร์สเป็นสารนำพา15 วันผมจะฉีดครั้งหนึ่งแต่บางทีเนี่ย
ครับผม
พวกแมลงหนอนอะไรพวกเนี้ยนะครับบางทีเนี่ยเราเว้นไว้นานมันกิน
อ่าฮะ อือฮึ อ๋อมันกินต้นเราเนี่ยนะ
ใช่ไอยาฆ่าแมลงผมก็เลยเว้นโยกเข้ามาให้เหลือเป็น10 วันโดยใช้สารนำพาเนี่ยดูสังเกตใบนะครับมันก็เลยไม่ค่อยมี
อ๋อ
พืชไม่ค่อยได้รับความเสียหาย
เนี่ยถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าก่อนที่พี่ต้นจะฉีดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพี่ต้นจะใช้ AFORCH
ถูกต้องครับแปลงนี้นะครับใช้ถังโยก
อืมใช้ของโยก
ฉีดใช่ใช้5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
อืม
แล้วก็บวกกับยาฆ่าแมลงฆ่าหนอนพวกนี้ใส่ผสมลงไป
ครับ อ๋อ
มันเป็นสารนำพาพอเสร็จแล้วมันไม่เกาะใบหนอนเหนือนอะไรมันก็เนี่ยดูใบก็ไม่ค่อยได้รับความเสียหายเนี่ยสังเกตดูครับเนี่ย
ฮะอ่าฮะ อืม ครับ
มันก็ต่อยอดของมันไปเรื่อยๆใบไม่เสียหายมันก็ปรุงอาหารได้ดีมันก็นำพาให้แตกยอดได้เรื่อยๆเนี่ย
อืม ว้าวว้าวว้าวดีเลยแล้วพี่ต้นก็ใช้ตัว AFORCH เนี่ยผสมไปด้วย
ใช่ครับทุกครั้งเลยนะครับที่ฉีดยาผมใช้
อืม
AFORCH นำ
แล้วพี่ต้นรู้สึกพอใจไหมกับการที่แบบต้นทุเรียนเล็กที่เราปลูกแล้วมันโตเร็วขนาดเนี้ย
ก็ไม่รู้นะแต่ตัวของผมเองผมว่าโอเคนะเพราะว่าประสิทธิภาพที่เราได้รับนี่ก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับซื้อต้น80นะครับลดเหลือ70แค่นี้เองมั้งเนี่ยแล้วเรามาอยู่ในสวนเราแล้วมันโตได้ขนาดนี้
อืม อือฮึ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ
ใช่โอเคเลยแหละครับ
ถือว่าพอใจ
พอใจครับ <laughs> นอกจากแปลงทุเรียนเล็กนี่ผมก็มีทุเรียนแปลงต้นใหญ่เหมือนกันเพิ่งตอนนี้เป็นปีแรกที่กำลังจะให้ผลผลิตด้วย
อ๋อครับผม ฮะเดี๋ยวนะพี่อันนี้พี่ปลูกต้นเล็กแล้วพี่มีต้นใหญ่กว่านี้อีก
ใช่ ใช่แต่ต้น
แล้วอยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ใหญ่เนี่ยเป็นต้นเดียวนะไม่ใช่ต้นคู่
อ๋อต้นปลูกต้นเดียว
ใช่ครับก็ใกล้ๆกันเนี่ยครับเดินถึง
อ๋อ เอาไหนพี่อยู่ตรงไหนตรงเนี้ยนะอ่ะงั้นพี่พาผมไปดูหน่อยเอาป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูต้นใหญ่กัน
ครับผม โอเค
นี่ขุดเอง
คนต่างที่มาระยองก็ต้องคิดแหละบอกว่าเฮ้ย
มีทุเรียน
มามีทุเรียนเปล่าไอเราไม่มีก็ต้องพาไปสวนพวกอีกเนี่ยแล้ว
ใช่ไหม
ที่มันก็มีเยอะทำไมไม่ปลูกบ้างอะ
ได้ไง อันนี้คือต้นใหญ่ที่พี่ต้นบอกเมื่อกี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนี้4 ปีกับ2 เดือนส่วนนี้ที่เกิดขึ้นได้เพราะว่าช่วงนั้นลมมันลงแล้วก็ปลูกยาง พอเสร็จแล้วเนี่ยต้นยางล้มก็เลยคุยกับแม่นะเอาไงดีอะเราอยู่ระยองอะปลูกทุเรียนบ้างดีกว่าไหมเอาดิว่าแล้วก็ผมก็เลยเนี่ย เป็นทุเรียนต้นเดียวปีนี้เพิ่งได้ผลผลิตครั้งแรก
พี่ไม่เคยมีความรู้เรื่องทุเรียนมาก่อน
ไม่รู้เลย
ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับทุเรียนแต่อยากปลูกทุเรียนเพราะว่า
ไม่รู้ มันบังเอิญมันช่วงบังเอิญพอดีเพราะว่าช่วงนั้นน่ะ แปลงเนี้ยเป็นต้นยางพอเสร็จแล้วต้นยางมันล้มบ้างอะไรบ้างก็แล้วก็หน้าแก่แล้วตัดยางหลายหน้าก็เลยค่อนแล้วก็ปลูกเนี่ยในส่วนเนี้ยมี68ต้นต้นเล็กก็มีต้นใหญ่ก็มีแต่ถ้าเรานับตีรวมที่ได้ผลผลิตนี่ก็ประมาณสัก68ก็ตีไปเหลือประมาณสัก50ต้นที่มันมีกำลังให้ผลผลิตได้เนี่ยลองดูเนี่ยมันเริ่มบานเริ่มเขาเรียกว่าอะไรนะเริ่มบานแล้วก็เป็นหางแย้แล้วมันมีหลายชุดอยู่ในต้นเดียว
อ่าฮะ ก็คืออันเนี้ยจากพี่นะไม่เคยปลูกเลยนะ
ใช่
จนตอนเนี้ยกำลังจะเก็บได้ขนาดนี้เลยแล้วพี่ดูแลยังไงอ่ะ
ใช่ ทุเรียนเนี่ย การฉีดใบเนี่ยของผมใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย AFORCH Gamma 2 แล้วก็เป็น AFORCH C4
อ๋อ
นะครับมันมีช่วงเว้นวรรคในการสองระยะนี้
ก็คือตั้งแต่ต้นเล็กๆเนี่ยพี่ก็ใช้ตัว AFORCH กับ Gamma 2 เนี่ยเลี้ยงมาเรื่อยๆเลย
ใช่ ใช่ ก่อนที่จะเปิดตาดอกนะที่เราพ่นท้องกิ่งเนี่ยผมก่อนหน้านี้ประมาณทัก2 เดือนผมใช้ AFORCH กับ C4 ฉีดใบด้วยแล้วก็ฉีดท้องกิ่งด้วย สะสมสารอาหารอันนี้เพิ่งบานเมื่อคืนเนี่ย
อันนี้คือดอกมันที่พร้อมจะมีลูก
เป็นเกสร
เป็นเกสรของเขา
ตอนกลางคืนที่เขาชอบปัดกันก็คือเนี่ยมาปัดเพื่อให้เกสรมันผสมกัน
อ๋ออันนี้คือดอกทุเรียนเฮ้ยผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
ใช่ มันจะบานช่วงตั้งแต่4 โมง 5 โมงจนถึงเที่ยงคืนช่วงนั้นแหละเกษตรกรเขาจะไปปัดถามว่าปัดดอกทุเรียนกันอันนี้ก็เป็นรุ่น2แล้วเนี่ยนี่รุ่น2เกิดมาอีกอยู่ในกิ่งผมให้อยู่ในกิ่งเดียวกันเลย
อ๋อ อันนี้คือรุ่นหนึ่ง
ใช่
อันนี้คือรุ่นสอง
ใช่แล้วรุ่น3ก็ปีๆก็ออกอีกแล้ว
ระยะเวลาในการฉีด A4 กับ C4 เนี่ยพี่ที่พี่บอกเมื่อกี้พี่มีการเว้นระยะในการฉีดยังไงครับ
ส่วนนี้ผมใช้ทุก15 วัน
ทุก15วันฉีดทีหนึ่ง
ใช่ ริมทางไม่ค่อยออกนะดีเหมือนกันไม่ต้องโชว์ดีเหมือนกันไม่ต้องโชว์
ต้นนี้ เป็นรุ่นแรกที่ออกถูกไหมพี่
ใช่ใช่
คือตั้งแต่เลี้ยงเนี่ยต้นเล็กๆมาเนี่ยยันโตอย่างเงี้ยอันนี้คือทุเรียนรุ่นแรกของพี่
ใช่รุ่นแรกเลยเพราะว่าคือมือใหม่ด้วยก็อาศัยถามเขาแล้วก็หลายๆคนแล้วก็มาปรับเป็นของตัวเองช่วงนี้อากาศมันปรวนแปรมากเลยได้แค่นี้ผมก็โอ้โหภูมิใจแล้วกับ เอฟอร์ส
ครับนี่นะครับครั้งแรกนะครับ และเป็นต้นที่ออกผลผลิตครั้งแรกใช้ A4 แล้วได้แบบนี้ พอใจเลยใช่ไหมพี่
ครับพอใจมากเลยนัมเบอร์
พี่ต้นครับผมอยากถามพี่ต้นหน่อยว่า A4 เนี่ย สำคัญกับพี่ต้นมากน้อยแค่ไหนครับ
ไม่รู้นะสำหรับผมขาดไม่ได้ A-Force นี่ผมใช้เป็นสารตั้งต้น ถ้าจะฉีดอะไรนี่ต้อง A-Force นำก่อนเลยเพราะว่า A-Force มันซึมลงเข้าเนื้อใบได้ดีกว่าเนี่ยดูต้นนี้เหมือนมันได้กินเต็มที่อ่ะพอถึงเวลาแล้วเนี่ย3 ปี 3 ปีกับ 4 เดือน
ต้นเนี้ยเดี๋ยวนะ
5 เดือนเองมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ต้นนี้นะ3 ปีแล้วออกดอกอย่างขนาดนี้นะ
ใช่ดู ดอกเต็มต้นเลยอ่ะเวลาจะฉีดยาอะไรก็ตามไม่ว่าจะแมลงปุ๋ยฮอร์โมนฉีดทางใบเนี่ยผมใส่เอฟอร์สก่อนเลย
อ๋อ
พอเสร็จแล้วก็จะเอาอะไรมาใส่นั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งถ้าเป็นยาฆ่าแมลง
อืม
คือพูดง่ายๆว่าในถังต้องมีเอฟอร์สอยู่คือต้องมีเอฟอร์สนำ
อืม
แต่แล้วพอเสร็จผลที่ได้รับที่ดูในสวนเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างออกมาดีเลยแหละเพราะว่าทุเรียนไม่ได้ปล่อยตามธรรมชาติเลย
ครับ
ไม่ได้ทำทรงทำสารอะไรเหมือนที่เขาว่าทำสารแต่แปลงเนี้ยเป็นธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลยไม่ได้ฉีดสารเรื่องดอกเรื่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่มีเลยใช่ไหม
ไม ม่มีตามธรรมชาติเลย
ออกบ้างไม่ออกบ้างเงี้ยเนาะ
ใช่ตามฤดูกาลของเขาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ตามความเข้าใจของพี่ต้นน่ะระหว่างสารจับใบกับ A4 เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง
เอาสารจับใบเนี่ยถ้าพูดง่ายๆเลยอ่ะเวลาฉีดเนี่ยใบแบบนี้ฉีด
ครับ
จับใบมันก็แค่เคลือบใบหน้าของใบเท่านั้นแต่ A-Force มันซึมลงใบไง
อ๋อ
มันถ้าพูดง่ายๆว่าถ้าฉีดฮอร์โมนช่วงเช้าเนี่ย8 โมง 7 โมง 8 โมง มันซึมเข้าไปแล้วมันรอสังเคราะห์แสงได้เลยมันก็คือพูดง่ายๆว่าครัวนั้นมีอาหารครบหมดแล้วปรุงเอาไปกินได้เลย
กินได้เลย
ใช่แต่ไออย่างจับใบนี่มันก็ต้องรอซึมก่อนมันใช้เวลาแต่ถ้าฝนตกมา เสียเลยยาชุดนั้นผมเข้าใจแล้วเมื่อก่อนไม่เข้าใจว่าทำไมทุเรียนราคาแพงพอได้มาทำเองแล้วอ่ะโอ้โหขั้นตอนเยอะมากกว่าจะได้ขึ้นเป็นลูกก่อนที่จะตัดขายต้องรอลุ้นว่ามันจะร่วงไหมไม่ร่วงเนี้ย ยากจริงๆ
หลังจากที่เราเดินชมสวนพี่ต้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยากให้พี่ต้นช่วยเชิญชวนเกษตรกรนะครับที่ ยังไม่เคยใช้ AFORCH นะครับ อยากให้เขาเปิดใจใช้ AFORCH
ก็
หน่อยครับ
ผมเองเนี่ยเป็นเกษตรกร มือใหม่อะนะก็ดูจากเพจนู่นทีแรกก็ไม่เชื่อหรอกจนได้มาสัมผัสกับตัวเองนะครับแล้วผลที่ได้รับ ตอนเนี้ยณตอนเนี้ยนะครับก็คือไม่ได้ทำสารด้วยแล้วก็ สร้างผลผลิตให้ขนาดนี้นะครับ ผมเชื่อแล้วก็มั่นใจว่า AFORCH เนี่ยเป็นผล ที่จะทำให้นำพาในส่วนของ เพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตได้ดีนะครับก็ขอให้เปิดใจตัวผมเองอ่ะเป็นคนที่เข้าใจอะไรยากหรือจะใช้เนี่ยยาก จนกระทั่งมาเจอกับ AFORCH แล้วก็ได้ลองใช้ครั้งแรกพอใช้แล้วก็ติดเหมือนคนติดอ่ะก็ใช้มายาวเลยก็ขอแค่เปิดใจเท่านั้นนะครับแล้วเดี๋ยวผลผลิตมันจะตามมา
วันนี้ ผมเอาผลิตภัณฑ์ AFORCH มาให้พี่ด้วยไปนี่เลยพี่
อ๋อขอบคุณครับ
ครับผมหนึ่งตะกร้าใหญ่ๆ ครบเซต
<laughs> AFORCH เยี่ยม